ให้มันเข้านะเมื่อกี้
อย่างได้บันทึกไว้เป็นหลักฐานหมดแล้วนะพี่
ใช่ประกาศประกาศให้โลกรู้เลยว่ากูดู
<laughs> ใช่
เอาใครใครเป็นดวงใจเดีย
อืม
กำลัง
คนคนที่พี่ชอบมันไม่ค่อยดังอ่ะ
เอา
ใครวะ
คนที่พี่ชอบเขาไม่ค่อยดังแล้วเขาเลิกเล่นไปแล้ว
ทั้งชีวิตฝ้ายรู้จักแต่โซลาอาโออี
เฮ้ย
โซโซละโซโซโซละโซละพี่ไม่ชอบอารมณ์ไม่ได้
<laughs>
อะไรกันวะเนี่ย
เออ ฝ้ายรู้จักแต่คนนั้นจริงๆอ่ะทำไม
อะไรนะครับเนี่ย
อารมณ์ไม่ได้เล่นเล่นแข็งทื่อมากเลยโซละเอาอีกอะ
วะ เออ เออฝ้ายก็ไปแอบดูมาหน่อยหนึ่งละ
โอ้โห โอ้ my god
ทำไมวะ <laughs> ที่มึงจะกุมหัวต่อหน้าขบไม่ได้นะเว้ย
คนคนที่พี่ชอบไม่ค่อยดังอ่ะเขาเลิกเล่นไปแล้วเขามีแฟนไปแล้ว
เอานอตเข้าเกมอยู่นี่
<laughs> ใครวะ
เขาชื่อ ริโกะทาชิบะนะ
เฮ้ย
เฮ้ย นะตรงนี้เลยนะแจกต้องแจกบาปแล้วปะ
อืม
เอาเบฟ
ฮะ
ไม่จอยมาเหรอ
แป๊บหนึ่ง รอจอยตามพี่ไฟอยู่อะไม่ได้แอดทวิต
แป๊บนึง
อ๋อ
ตี้อะไรด้วย
เนี่ยพี่พี่เพิ่งเข้ามาเนี่ย
โอเคโอเค
พี่เพิ่งเข้ามาเองเนี่ยแล้วแล้วเดี๋ยวโอเคพอสวรรค์ฟ้าประทาน โอเคพี่กด ไปเรียบร้อยแล้ว
ชื่อเราจะต้องเป็นที่ประจักษ์ต่อชาวโลกเว้ย
ผมไม่ได้เปลี่ยนชื่อเลยไม่รู้จะเปลี่ยนเป็นอะไรดี
ไม่
<laughs>
จะถือกล่องพยาบาลเข้าไปไม่ได้
น้อง จะถือไฟฉายเข้าไปไม่ได้เช็ค perk ด้วยเช็ค offering ด้วยเอา offering กับ item ออกให้หมดเอาแค่ perk ไปสองอันคนคนไหนสาม perk เอาไปด้วยนะ
อาริฟีเลยปะล่ะ เช็ค
เออ
ใครใครสามเปอร์ครับ
perk map
สาม perk สะจริงๆสาม
มา
perk เป็นใครก็ได้นะ ตกลงกันเลย
ผมเอาสปรินกับแมวไปนะ
แล้ว
อีเวน ready ครับ
สาม
<laughs> อาริฟีนปะ
ฝ้ายเอา We Will Make It กับบอลโล
ผมสปินไม่ใช่สปินปัดเปียวกับเปิดกล่อง
โอเคพี่เอา พันธะแล้วก็พิสูจน์ตนแล้วก็ตายยากไปกันนะ
โอเคพี่
ได้
โอเคนะครับ
เช็ค perk แบบนะ อีเวน ready
เอ่ ออุปกรณ์ offering ไม่ใส่นะใส่แค่สาม perk พิสูจน์ตนพันธะ ตายยากตัวละครเป็นเนีย
ที่ใส่เอา ที่ใส่ offering มาก็ชิบหายดิ
ไม่ใส่ฮะ
เอ้ย ไม่
อยากแพ้เปะล่าจะได้ใส่ให้
เฮ้ย
อย่านะ
โอเคไปโชคดี
killer เขาพร้อมมาตั้งแต่ชาติปางก่อนแล้ววะ
อืม
killer เราก็ตีวืดไปสองสามที
ตัว โอเค ไม่เป็นไร
เฮ้ยฝ้ายว่าจะซื้อจอย
อย่าไปกดดันเขาฝั่ง killer ฝั่ง killer ฝั่งเราฝั่งเรา ไป แพ้เลยวะ
เฮ้ย
เขาไม่เอาเขา
โมลีมันก็แค่ชื่อ
เขาไม่ได้เอามาเขาเอาไอ้นี่ตะขอห่างมา
บ้าบอ
โมลีมันก็แค่ชื่อ น้องปอมปอมปุริน เออเดี๋ยวจบ จบแมทไฟเปลี่ยนเป็นชื่อปอมปอมปุรินดีกว่า เผื่อเวลาเจอ killer ผู้หญิง killer ผู้หญิงจากปอมปอมเขาจะได้ปล่อยไฟ
โอเคพี่อยู่ตรงบ้านใหญ่นะครับเครื่องตรง
ฮีโร่ มันใหญ่
โอเคผมอยู่
บ้านใหญ่
ไปอยู
ตรง
ที่โล่ง่ โอเคมีอยู่กับพี่คนนึง
อยู่อยู่อยู่กันเนี่ย
ไปบ้านใหญ่บ้านใหญ่
อยู่หลังเนี่ย
เม
เอาเลย
บ้านใหญ่
กเมก
เอาเลยเอาเลยเอาเลยไหมเอาเลยไหม
บ้านใหญ่บ้านใหญ่
เมก
เอาเลยไหม
ปั่นเลยไหมใช่ไหม
เมกคือใครวะ
เอาเลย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 
เมกคือฝ้าย
ผมมีแมวอะเดี๋ยวผมบอกให้โอ้ยแมวมาพี่มา
เออมีไหม
นู่นนู่นเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะช้างช้างตัวตลก
มามามาตลกตลก ตลกตลก
พี่พี่พี่อย่ามาฝั่งนี้อย่ามาฝั่งนี้
อย่ามาบ้านใหญ่นะอย่ามาบ้านใหญ่นะอย่ามาบ้านใหญ่นะอ้าว
โหนิ้วแดง
โอ้
ไปแล้วกู
พี่เกิดบ้านใหญ่พี่จะไม่มาบ้านใหญ่ได้ยังไง
กำ
แสงผมอี
พี่เกิดพี่ก็บอกตั้งแต่แรกแล้วว่าพี่เกิดบ้านใหญ่
อี
ค่ะพี่ค่ะพี่ได้ค่ะได้ค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หายแล้ว
โอ้
เขาไม่มีบาร์บีคิวอ่ะ
ไม่แน่
ไม่มีไม่มีเขาสาม perk
ไม่แน่
ฆาตกรไปไหนพี่
ฆาตกรเดินไปทาง
ฆาตกร
เดินไปทางบ้านเล็ก
ด้านซ้ายมือพี่
ไปทาง
ไปทางไปทางบ้านไม่ใช่ทางบ้านใหญ่
เจอผมเจอผมฆาตกรเจอผมฆาตกรเจอผม
ไปทางบ้านเล็ก
โอเค ไฟฟาร์มนะไฟฟาร์มนะ
ผมลากไปทางบ้านเล็กไปอยู่อ่ะไม่รู้มันตามไปไหม
ฟาร์มเลยฟาร์มเลย
ผมไม่เห็นตัวมันนะผมไม่เห็นตัวมันนะ
ไม่
เฮ้ย
หายไปแล้วมัน
ไม่ไม่
อยู่ของผม
หายไปแล้ว หายไปแล้ว
มันไปนะมันไปฝั่งนู้นนะ
อยู่กับฝ้าย
ไปเข้าบ้านใหญ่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 
ช่วย
ทวิตตี้
เข้าบ้านใหญ่ไป
ไม่กลับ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 ทวิตตี้ไปปั่นทวิตตี้ไปปั่นทวิตตี้ไปปั่น
เข้าบ้านใหญ่อยู่หน้าบ้านใหญ่ อยู่หน้าบ้านใหญ่
ปั่นไม่ได้ถ้าถ้าวิ่งตอนนี้มันเห็น
โอเคเดี๋ยวไฟไฟฟาร์ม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 
โอ้โห
ไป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 
บล็อกให้บล็อกให้ไม่ได้เลยอ่ะ
ไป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 ไม่เป็นไร
เอาแม่งเอาแม่ง
อีกคนไปปั่นอีกคนไปปั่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 น
ยาก
โอเคฟาดพี่ละ
ทวิตตี้ทวิตตี้มามาลุกไฟมาดึงไฟมา
โอเค
เก้าเก้ายังเก้าเก้ายัง
ดึงไฟมาดึงไฟ ห้าสิบห้าสิบวิ่งมาเก้าเก้าพอดีเลย
ไม่เชื่อ
มึงต้องเชื่อแล้วแหละแปดสิบเร็ว
ไหนบ้าไม่เก้าเก้าอ่ะ
กระทืบไม้กระทืบไม้กระทืบไม้
เฮ้ย
ดึงเครื่อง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 
มันมันไม่มีนี่นะ
ชิบหายกูโดนโมลีละ
ไปแล้วไฟกู
อืมไม่เป็นไร
โดนแล้วไอ้เฮียโมลีก็ถูกคนด้วยเวน เฮียเอ้ยอะไรวะเนี่ย
จบเลยสามเบิร์ก
จบเลยสาม perk
โอ้ยอมนิ้ว
จวบจวบอ่ะพี่ไฟโดนจวบจวบ
โอ้โอ้โอ้
กี่
กู
พี่ไฟ
มันคนละ perk เลยนะ
กูยังไม่
หลบก่อน
มันมันเขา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 เรียกว่าไงวะ เขา
มานะ
ไปแล้วกลับไปบ้านใหญ่แล้วกลับไปบ้านใหญ่แล้ว
ต้องเอาคนเจ็บ
ดูให้ <laughs> ไล่
โอเคสวย ชะงน
องน
ปล่อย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  ปั่นให้เสร็จทวิตตี้เยอะยังไงเขาต้องดึงฝ้าย
ได้ จัดไป
เสร็จปะ
ไม่เสร็จไม่ทัน
ไป ให้เขาทืบ ไม่ทืบแรงไม่เซ็ตนรกรู้แค่มีชะงนอะ ทืบแรงทวิตตี้
ทุกแรงด้วย
ทืบแรง แรงทืบแรง เขาฟาร์มอยู่บ้านใหญ่ไปปั่นกับเว็บเลย
อยู่บ้านใหญ่
โมลีแดงปะโมลีแดงปะ
ไม่แค่โมลิ
ไม่นะเขียวดิ ตัวนี้ได้แค่เขียวนี่
เหรอ
อืม
เอาเครื่องเอาเครื่องเอาเครื่อง เขาเฝ้าเอาเครื่องเลยเอาเครื่องเอาเครื่องเอาเครื่องเชื่อฝ้ายเชื่อฝ้ายเชื่อฝ้ายเอาเครื่อง
เวฟหน้าประตู
เอาเครื่องเลย
ไปเครื่องนี้เสร็จเลยอ่ะ
ปั่นไปเลย
มีกระทืบเครื่องแรงนะมีเพลงกล่อมเด็ก
มีเครื่องแรง
จำไว้นะว่าเขาไม่ได้แขวนสองนะตอนเนี้ยเขาไม่ได้แขวนสองนะ
ชงน
เขาได้แค่โมลีนะเขายืนนิ่งเขาเฝ้าฝ้าย
ใช่ ปั่นเลยปั่นยับเลย
เอาเครื่องให้เหลือน้อยที่สุดเออ
อยู่กับฝ้ายอยู่กับฝ้ายอยู่ปั่นได้ยับปั่นได้ยาวๆ
อยู่กับฝ้าย ปั่น ปั่นย้ายยาวๆ
ฝ้ายยื้อไว้เลย เฝ้า อยู่วะยังอยู่อยู่ปะวะฝ้ายพี่ไม่เห็นเขาแล้ววะ
เขาไปฟาร์มคนเขาไปฟาร์มคน
เออเดินไปทางบ้านเล็กแล้ว เดินไปทางบ้านเล็ก
มานี่
โอเค
อย่าโดนเออไม่โดนไม่โดนไม่โดน
แม่ทวิตตี้อยู่ปะ
มาฟาร์มฝ้ายวิ่งมาฟาร์มฝ้ายวิ่งมาใช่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 
อยู่บ้านเล็กกับทวิตอยู่บ้านเล็กกับทวิต
พับไม้ไปเลยนะอย่าวนนะอย่าวนนะอย่าวนนะพับไม้ไปเลยนะ
กำลังวิ่งไปช่วยกำลังวิ่งไปช่วย
จะดึงได้ปะ
ดึงได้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 ดึง
ดึงอยู่ดึงอยู่ดึงอยู่
ดึงได้ดึงได้ดึงได้
ได้ดึงได้
เยี่ยมสวย
ไม่ตาม
หิวไหมหิวไหม
เจสวย
สวย
หิวปะ
ไม่ฮิวไม่ฮิ
ไม่หิวเหรอ
ฮิวฮิว
วไม่ฮิว
ไม่เหี่ยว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 
ไม่ฮิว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 
เบบแยกปั่นเลยเบบแยกปั่นเลย
เฮ้ยเขา
แยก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 
กลับมากลับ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 มากลับมาเอาฝ้ายต่อ
เขาย้ำคนเจ็บเขาย้ำคนเจ็บ
เอาฝ้ายต่อ
เขาย้ำคนเจ็บ
เอาฝ้ายต่อ
โอเคไม่เป็นไร ไฟตาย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 เอาเครื่องนั้นให้เสร็จเอาเครื่องนั้นให้เสร็จ
แขวนแขวนไกลอยู่
เขาไม่น่ามีนี่นะ น่าจะมีบาร์บีคิวแต่ว่า
แต้มปั่นเราเต็มแล้วอ่ะ
ไปหักโทเทมไปหักโทเทมไปหักโทเทม
ไม่เจอ
แป๊บ
คนหนึ่งคนหนึ่งหักโทเทมถ้าโดนไล่ถ้าโดนไล่ก็ปั่น เบฟเต็มยัง
เจอท่อเจอท่อท่อข้างบ้านเล็ก
เฮ้ยเจอหลุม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 อยู่ตรง
ท่ออยู่ข้างบ้านเล็ก
อยู่ตรงบ้านเล็กทางประตูเข้านะทางประตูเข้าอ่ะ
อย่าวิ่ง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 
โอเค
ผมแมวมา
แอบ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 
แอบเลยแอบเลยแอบเลยผมพยายามปั่นเอาเครื่องอยู่
เขาอยู่บ้านเล็กเขาอยู่บ้านเล็กฆาตกรอยู่บ้านเล็ก
อยู่บ้านเล็กอยู่บ้านเล็ก
ฆาตกรมีโอกาสเจอท่อแล้ว
เจอแล้วแหละใช่ว่า
ปล่อยมันปล่อยมัน
ฆาตกรตามรอยเท้าเก่า
ถ้าเขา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 ถอยจากบ้านเล็กเราไปหักโทเทมในบ้านเล็กมันจะได้พันหนึ่งข้างไม่ก็หักข้างหน้าก็ได้ เนี่ยแมสนี้แมสแมสที่อยู่
ในแมนนี้ในในแมนนี้มีมีโทเทมขวามือ
เออ เออขวาขวาขวาหัก
เอออันนี้แหละหักเลยหักเลยโอเค
ต้องหักต้องหัก
เจอผมเจอผม
สวิตช์ชุกอยู่
สวิตไปบ้านเล็กเลยก็ได้ ก็ทุเรศมันหนึ่งก็ยังดี
ผมวิ่งมาบ้านเล็กกันนะ
ซ้ายซ้ายไปเบสไปซ้ายไปซ้ายไปซ้ายไม่ใช่ซ้ายนี้ ซ้าย
ไปไหน
นะปล่อยหน้าท่อไปรอหน้าท่อ
โหโดนแล้วสวยแล้ว
โอ้
สวยแล้ว
สวย
เจอหน้ากันด้วย
วิ่งไปวิ่งไป อยู่ไหนวิ่งนำวิ่งนำวิ่งนำ
อยู่ไหนวะ อยู่ไหนบ้านเล็ก
ท่อ
ตรงไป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 อยู่หน้าบ้านเล็ก
ตรงไปตรงไปเออตรงเออตรงหน้าบ้านเล็กอ่ะ
เจอแล้ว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 
เห็นป่ะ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 
เจอแล้ว
ลงลงโอ้ไม่ทัน
บอกไม่ถูกตำแหน่งอ่ะ
ทวิตตี้มีกุญแจเหรอ
มี
ใช่มี
กุญแจแดง
ช่วยได้ไหมเนี่ย
ช่วยได้แต่ต้องบล็อกไม่ก็ต้องให้สวิตตี้ลงเพราะว่าเราเสียสาม perk ไปแล้วใครลงก็ได้อะตอนเนี้ย เฝ้ายับเลย
เมื่อกี้ผมบอกวิ่งวิ่งขวาคือจบเลยนะแล้วลงหลุมได้เลย มาดึงผมจะเปิดหลุมเลย
โดน ไปสวิตตี้วิ่งกันให้เพื่อนโอเคสวยสวิตตี้วิ่งไปเลย
โอ๊ยแย่แล้ว ทวิตตี้ลง
ไปไปไป
วิ่งไปเลย
ท่อเลย
ไปไป
เปิดท่อเปิดท่อ
ตี้เปิดท่อเลย
เฮ้ย
ปั๊บ
การไปหลุม
ยังไม่เต็มนะ กำลังคานไปกำลังคานไป
ตาย เรียบร้อยไม่รอดแล้วเรียบร้อย
อ่า สี่เปอร์เซ็นต์
เขาแขวนสอง ดิ้นดิ้นดิ้นใหญ่เขาแขวนสองดิ้นดิ้นใหญ่เขาแขวนสอง
เขาไม่แขวนหรอก ถ้าเขาแขวนเขาอุ้มไปแล้ว
ดิ้น ดิ้นปล่อยตายปล่อยตายปล่อยตายเอาให้ทัน ปล่อยตาย
ไม่ทันแขวนสองด้วย
ทันทัน
ไม่ทันไม่ทัน
ไม่ทัน
ไม่ทัน
โหบอกตำแหน่งท่ออย่างนี้จบเลย
เหลือกี่เครื่องสองเครื่องใช่ปะ
เหลือสองเครื่อง
ทันก็จบพอดี
สามเปิดสาม perk แล้วก็แขวนสอง
อืม
อันนี้สาม perk อันนี้แขวน